ธุรกิจติดดาว
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยในทุกๆบ่ายวันศุกร์กับดิฉัน ลูกหนูพิมพ์พัทราอ่วมพลอย และรายการธุรกิจติดดาวค่ะ ช่วงธุรกิจติดดาววันนี้ คุณบูจันจิราไตรรัตน์รังสี จะพาขึ้นเหนือไปติดดาวให้กับกลุ่มทอผ้าซิ่นตีนจกบ้านป่าแดด ที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่พวกเขามีการนำเอาภูมิปัญญาการทอผ้าซิ่นตีนจกวิถีดั้งเดิมของแม่แจ่มมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน ด้วยเทคนิคการสร้างสรรค์ลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ผ้าซิ่นตีนจกของที่นี่งดงาม และมีคุณค่าเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ประจำท้องถิ่นค่ะ
ผ้าซิ่นตีนจกแม่แจ่มเครื่องแต่งกายของสตรีล้านนาเป็นงานหัตถกรรมชั้นสูงและเป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษซึ่งคนในชุมชนสามารถนำต้นทุนทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญามาประดิษฐ์คิดค้นลวดลายลงบนเส้นฝ้ายและผืนผ้าด้วยการใช้ขนเม่นโลหะหรือไม้ปลายแหลมสอดเส้นด้ายสีต่างๆถักทอสลับกันไปจนเกิดเป็นลายผ้าทอที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและบ่งบอกได้ว่านี่คือผ้าจกแม่แจ่มซึ่งลวดลายแบบนี้จะมีเพียงแหล่งเดียวในโลกเท่านั้น
สวัสดีเจ้า ธุรกิจติดดาววันนี้บูพาคุณผู้ชมมาแอวเมืองเหนือค่ะ และตอนนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่แจ่มนะคะ เป็นเมืองขนาดเล็กที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขาค่ะ และผู้คนที่นี่ยังคงมีวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย และมีการสืบทอดประเพณีจากบรรพบุรุษกว่า100 ปีเลยล่ะค่ะ เรามาไกลกันถึงอำเภอแม่แจ่มเพื่อมาตามหาถิ่นกำเนิดของผ้าซิ่นตีนจกค่ะ และที่นี่เขามีการทอผ้าซิ่นตีนจกที่ไม่เหมือนใครอีกด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้บูก็มาอยู่กับพี่เกษรกนิกา ซึ่งเป็นประธานกลุ่มทอผ้าบ้านป่าแดดอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่แล้วค่ะ พี่เกษรสวัสดีค่ะ ประวัติความเป็นมาของผ้าซิ่นตีนจกแม่แจ่มเนี่ยค่ะ มีการสืบทอดกันมายาวนานแค่ไหนแล้วคะ
ในสมัยโบราณนะ ผู้หญิงแม่แจ่มจะถูกสอนให้ทอผ้า แล้วก็ผู้ชายก็ไปบวชเรียน คือเป็นการทดแทนบุญคุณของพ่อแม่
แล้วในการทำผ้าซิ่นตีนจกเนี่ยค่ะ มันมีความแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะของแม่แจ่มอะค่ะ
จกของแม่แจ่มจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือการทอกลับด้าน ทำไมถึงทอกลับด้าน เพราะว่าเวลาจกมันจะทำให้ซ่อนเงื่อนฝ้าย แล้วก็ผูกเงื่อนฝ้ายได้แน่น ไม่หลุดไม่ลุ่ย สามารถใส่ได้ทั้งสองด้าน
เห็นบอกว่ามี 16 ลาย
จริงๆแล้วจกแม่แจ่มมีประมาณ 40 กว่าลายนะคือลายหลักก็จะมี 16 ลาย ที่เราไปจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
พี่เกสรคะในการทำผ้าซิ่นตีนจกแต่ละผืนเนี่ยค่ะ จะต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างอะคะ
อันดับแรกก็คือเราจะเอาฝ้ายมาอิดเพื่อแยกเม็ดก่อน เอาเม็ดออกแล้วก็จะนำไปตีให้ฟู แล้วก็เอามาผัดเป็นหางเรียกว่าหางฝ้ายแล้วก็เอาไปปั่นพอปั่นเป็นเส้นฝ้ายแล้วก็นำไปย้อมแล้วก็พอย้อมเสร็จก็จะนำมากรอ
ค่ะ
กรอเสร็จก็จะเอาไปม้วนขึ้นเครือกี่เจ้าแล้วก็สืบหลังจากนั้นก็จะจกได้เลย
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือเอกลักษณ์ของผ้าซิ่นตีนจกแม่แจ่มค่ะที่มีความยากกว่าจะได้แต่ละผืนในช่วงหน้านะคะบูจะพาคุณผู้ชมไปดูกระบวนการในการทำผ้าซิ่นตีนจกค่ะว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ธุรกิจติดดาว
พี่จะพาน้องบูไปดูวิธีการย้อมฝ้ายที่ห้อมคลามเนาะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการธุรกิจติดดาวกันต่อค่ะช่วงนี้บูกับพี่เกสรจะพาคุณผู้ชมมาดูการย้อมผ้าที่บ้านแม่อุ้ยกันค่ะไปดูกันเลยค่ะพี่เกสรค่ะ
เจ้า
พี่เกสรคะนี่คือเรามาอยู่ที่บ้านแม่อุ้ยซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มทอผ้าบ้านป่าแดดด้วยใช่ไหมคะ
ได้แล้วเจ้า
ค่ะ
ตอนนี้พี่จะพาน้องบูมาดูการย้อมฝ้ายด้วยห้อมคลามห้อมกับคลามผสมกัน
แล้วส่วนมาก ผ้าถุงที่เราใส่เนี่ยค่ะเขาจะใช้สีธรรมชาติทั้งหมดเลยไหมคะ
มันก็แล้วแต่กลุ่มลูกค้านะอย่างบางทีลูกค้าก็จะชอบแบบสีสว่างก็ต้องผสมเคมีอะเจ้า
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าสีธรรมชาติมันก็จะออกแบบสีตุ่นๆมันจะไม่สดใสอะเจ้า
นี่ก็คือจะเป็นผ้าที่เราย้อมแล้วก็จะได้สีแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเจ้า
ค่ะกว่าจะได้ผ้าสีแบบนี้ต้องใช้อะไรแล้วก็ต้องทำยังไงบ้างอะคะ
ฝ้ายตัวนี้จะย้อมจาก ใบครามก่อนที่เราจะย้อมเราต้องเอาตัวนี้ไปหมักก่อนหมักเป็นเดือนตอนย้อมอีกก็ต้องย้อมตั้ง5
ค่ะ
รอบกว่าจะได้สีนี้
มีวัตถุดิบก็คือใบคามอย่างเดียวหรือว่ามีอย่างอื่นด้วยคะ
มันจะมีเขาเรียกว่าน้ำด่างคือเขาจะเอา ใบกล้วยแห้งไปเผาเพื่อให้ได้ขี้เถ้าแล้วก็มาผสมน้ำ
ค่ะ หลังจากที่เราย้อมฝ้ายเรียบร้อยแล้วก็จะมาถึงขั้นตอนตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
เขาเรียกว่าการกวักฝ้ายเจ้า
กวักฝ้ายกวักนี่เป็นภาษาถิ่นซึ่งความหมายเดียวกันก็คือการกรอฝ้ายนะใช่ไหมคะ
เจ้า ถ้าภาษากลางเขาเรียกว่ากอฝ้ายอะเจ้า ตอนนี้พี่พาน้องบูมาดูขั้นตอนการทอผ้าซิ่นนะ ตรงนี้คือผ้าซิ่นที่ใช้ต่อกับผ้าตีนจก
อย่างที่พี่เขากำลังทออยู่ก็คือจะใช้สองสีเหรอคะ
อันนี้เขาเรียกว่าผ้าลายผอมอ้วนนะ
ลายผอมอ้วน
ค่ะมันจะเส้นเล็กกับเส้นใหญ่ สีดำจะเป็นเส้นเล็กผ้าย้อมห้อมจะเป็นเส้นใหญ่
พี่เกสรคะ ตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนในการทำผ้าสิ้นตีนจกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเจ้า อันนี้แหละที่เรียกว่าผ้าตีนจก
อันนี้คือลายอะไรคะที่พี่เกสรกำลังจะทำ
อันนี้ลายเจียงแสนน้อยอะเจ้า
การทำผ้าตีนจกนี่จะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
การทอผ้าตีนจก จะต้องใช้ขนแม่นจก เดี๋ยวพี่ทำให้ดูเนาะ
ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราได้ผ้าจกมาแล้ว นอกจากจะมาทอเป็นผ้าถุงแบบนี้ยังมีการแปรรูปด้วยเหรอคะ
เจ้า ผ้าจกแม่แจ่มจะใช้เป็นผ้านุ่งผ้าสิ้นเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เขามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทำได้หลายรูปแบบอะเจ้า ตัวอย่างเช่นเอามาทำเป็นเสื้อ ก็จะมีผ้าจกลายจกอยู่ด้วย
ก็คือจะมีลายจกด้วยใช่ไหมคะ
เจ้า เจ้า ทางกลุ่มจะพยายามเน้นเอกลักษณ์ คือเหมือนกับว่าเอาจกเข้าไปเสริมสินค้าผลิตภัณฑ์แต่ละตัวแต่ละชุดจะต้องมีผ้าตีนจกเนี่ยเจ้า
ในการแปรรูปแบบนี้คือทำกันมานานหรือยังคะ
การแปรรูปทำมานานแต่ว่าตอนนี้เราได้ รับการสนับสนุนเนาะจากที่ศูนย์ส่งเสริมโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์
ค่ะ
คือโครงการนี้นะคะมีความสำคัญก็คือว่าจะเป็นการเราจะมีการ วางแนวทางการพัฒนา มีการศึกษาทุนวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของในท้องถิ่น เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้สอดคล้องกับการตลาด ก็อย่างยกตัวอย่างผ้าสิ้นตีนจกเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการพัฒนาลายใหม่ขึ้นมา แต่ก็จะต้องมีการอนุรักษ์ลายเก่าไว้นะคะแล้วก็ไปช่วยพัฒนาว่าสามารถใช้ทั่วๆไปได้ เช่นหมอนผ้าม่านอะไรประมาณนี้นะคะเขาล่าสุดนี่คือเอาไปตกแต่งทำเป็นเสื้อนะคะเขาก็จะมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ
พี่เกสรคะผ้าสิ้นตีนจกนอกจากจะทอเป็นผืนสำหรับนุ่งแล้ว ยังมีการแปรรูปให้เป็นชุดแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเจ้า ตอนนี้พอดีจะมีโครงการของอุตสาหกรรมขึ้นมาส่งเสริมมาเจ้า มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปผ้าจก ที่เอาผ้าพื้นกับผ้าจกมาผสมกันอย่างที่เห็นเนี่ยเจ้า คือ อยากจะทำให้เป็นเอกลักษณ์ ปกติแล้วผ้าสีนี้มันก็มีทั่วไปเนาะ ถ้าเราตกแต่งด้วยผ้าจกก็จะให้รู้เลยว่าเป็นผ้าของแม่แจ่มเจ้า
ของแม่แจ่ม
นี่จะเป็นของผู้ชาย
และตรงนี้ส่งขายที่ไหนยังไงบ้างอะคะ
อย่างทางกลุ่มเราจะเป็นกลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายโอท็อปมีการออกงานนิทรรศการที่หน่วยงานจัดเนาะ
ค่ะ
อย่างงานเมืองทองธานีเขาอุตสาหกรรมจังหวัด แล้วก็จำหน่ายที่นี่ แล้วก็จะมีออเดอร์ของหน่วยงานเขาสั่งตัดเนี่ย
ตรงนี้เองบูทราบมาว่าทางกลุ่มทอผ้าบ้านป่าแดดได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรมโดยใช้ทุนทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมด้วย ทางกลุ่มได้รับประโยชน์ยังไงจากการเข้าร่วมโครงการบ้างคะ
ได้เยอะเหมือนกันนะเจ้า เพราะว่า เรามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้หลากหลาย มีทั้งชุดวัยรุ่นวัยทำงานตัวยาเจ้า แล้วก็ประโยชน์ใช้สอยเพิ่มขึ้น ก็จากที่เคยทำแต่เป็นผ้านุ่ง ก็จะไปรูปเป็น กองทิชชู่พวงกุญแจของฝากของที่ระลึก
และในเรื่องของการตลาดล่ะคะเขาส่งเสริมการตลาดของเรายังไงบ้างคะ
ทางหน่วยงานของอุตสาหกรรมเขาก็ จะให้ไปออกงานอย่างเมื่อผ่านมาก็ไปออกงานของกรมอุตสาหกรรมครบ 72 ปีที่กรุงเทพอะเจ้า
ก็คือจะมาแนะนำในเรื่องของดีไซน์ด้วย เพื่อให้มีกลุ่มลูกค้าที่หลากหลาย
ใช่เลยเจ้า
รวมไปถึงพาไปออกบูธต่างๆ
เจ้า
เพื่อให้สินค้าของแม่แจ่มเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
ใช่แล้วเจ้า
ค่ะ คุณผู้ชมคะผ้าซิ่นตีนจกแม่แจ่มในสมัยก่อนจะใช้ใส่ในพิธีสำคัญ หรือให้ลูกสะใภ้ใช้ไหว้แม่สามี รวมไปถึงใช้เป็นของไหว้สำหรับผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือค่ะ แต่ปัจจุบันผ้าซิ่นตีนจกแม่แจ่มนั้น เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทุนทางวัฒนธรรม และเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ ซึ่งคนที่หลงรักในผ้าทอไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ ก็จะต้องมาจับจองซื้อผ้าซิ่นตีนจกแม่แจ่มอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่แกสอนมากที่ทำให้บูรู้จักผ้าซิ่นตีนจกแม่แจ่มมากขึ้นขอบคุณค่ะ
ทางรายการขอติดดาวให้กับกลุ่มทอผ้าบ้านป่าแดดอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าทอลายจก งานฝีมือที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น สืบสานวัฒนธรรมและภูมิปัญญา จนกลายมาเป็นลวดลายบนผืนผ้า ที่มีเฉพาะในผ้าจกแม่แจ่มเท่านั้นค่ะ